เอยโย สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะผมจะพามารีวิวรถทรงสปอร์ตเข้าใหม่ภายในร้านนะฮะลูกค้า เป็นรุ่น GPX Demon GR สองร้อย อาร์ นะฮะ ผมบอกเลยนะว่าตัวนี้นะเป็นตัว สี่ วี ไม่พอนะครับลูกค้า เป็นตัว DACORZA เลยนะครับผมนะ หายากๆเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญนะตัวนี้ตัว DACORZA นะฮะทำ top speed ได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า detail ตัวรถเป็นไงนะฮะ ชุดสีตัวรถนะครับลูกค้าเป็นสีดำตัดสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีโครงแดงสวยๆแบบนี้เลย เครื่องยนต์นะเป็นรถ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วนะครับผมนะ สองร้อยซีซี เป็นระบบหัวฉีดแล้วนะฮะ ท่อได้มาเป็นของ เอส ซี Project ทรงกระป๋องนะ เดินเลทมาทั้งเส้นเงาๆแบบนี้เลยนะฮะ ของแต่งมีมาให้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะลูกค้านะอ่ะมีชิวหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานนะฮะลูกค้า ล้อเป็นล้อแม็กทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เครื่องยนต์ฝั่งนี้นี่สะอาดกริบเลยฮะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะตามการใช้งานเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะรถสภาพสวยและใหม่มากๆเลย ใครที่กำลังหารถ Demon ขับขี่อยู่นะ ผมแนะนำตัวนี้เลย เลขไมล์อยู่เพียง หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นครับลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมนะ อ่าระบบไฟติดครบนะครับผมโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลย คันนี้ได้ไฟเลี้ยวทั้งหน้าและหลังแต่งเลย ท้ายสั้นแต่งอีกต่างหากนะฮะทรงสวยๆเลยครับลูกค้าท่อลั่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่ออีกทีหนึ่งนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลรถพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ